จ้า เฮาออกจากแชตเตอร์ฟิลด์มาแล้วนะจ๊ะมื้อนี้เฮาสิเข้า ฟิลอะไรก็
In 3 miles,
ฟิลเฟิร์ดแม่นบ่เชล เฟิร์ด
turn left onto
เชฟฟิลด์
แชทฟิลด์
A621, Bramall Lane.
ไม่ใช่เชลเฟิร์ดเหรอ
เชลเฟิร์ดแถวบ้านเรา
ใกล้ฮอดจุดหมายแล้วเนาะจ้ะ เขตทางพีเพิ่นอยู่กันเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้ยายแต๋มบ่ค่อยได้มาดอกจ้ะ บ้านเมืองเพิ่นงามนะจ้ะ ออกมานอกจักหน่อย แต่บ้านหลังใหญ่ๆพี่น้อง สนามกอล์ฟหรือว่าที่ปาร์คสนามกอล์ฟนะ เงียบบ่พี่น้องเงียบบ่ ก็สิประมาณนี้แล้วจ้ะอยู่ไสก็สิประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าช่วงยุคโควิดพาดเบิ่งตรงนั้น วิว ติดไฟแดงไปนำกันยาวๆเลยเนาะจ้ะ ไปด้วยกันยาวๆโอ้ยอันนั้นคือสิวิวงามเนาะตึกนั่นแหม ทางก็สิลงประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะงามบ่จ้ะพี่น้อง ลงมอเนาะจ้ะบ้านเฮาเอิ้นน้องลงมอ จ้ะ ลงมอลงเขา โอ้ยอ่ะ ตามมาชม เมืองอื่นนำกันนะจ๊ะนะ บ่พี่น้อง ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่จ้ะแต่ว่าก็ลักมีแสงสว่างออกมาอยู่นะจ๊ะเนาะ แค่ครึ้มๆนะจ๊ะ รถหลายคือกันนะจ๊ะเนี่ย ทางมันแคบนะจ๊ะ เบิ่งนำกันยาวๆเนาะจ้ะเนาะ เขตฝั่งทางอังกฤษเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ เขาไปยังไงมายังไงนะจ๊ะเนาะ ดูด้วยกันยาวๆ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ไปนำยายแต้มเนาะจ้ะ ยายแต้มพาไปไสก็ไปโลดเนาะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นเขาลูกน้อยๆเนาะจ้ะ อุ้ยงามเด้อพี่น้อง อยากให้เบิ่งวิวข้างๆนะจ๊ะเนาะ กล้องคงสิจับบ่ได้หรอกจ้ะ เพราะอยู่ในรถนะจ๊ะ ถ้าเฮาย่างลงไปอาจได้อยู่นะจ๊ะ วิวข้างๆงามๆพี่น้อง อยู่ในหุบเขานะจ๊ะ
ที่เมืองไทยสมัยนี้ทุเรียนก็แพงใช่ไหม
ไม่แพงหรอก
เห็นก็ถ่ายวิดีโอ
ก็ไม่แพงนะ ก็ไม่แพง แม่ก็สั่งให้ยายกินอยู่ แต่
เท่าไหร่อ่ะ
โลเท่าไหร่เอง แม่จ่ายไปลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าแค่200-300 เอง
แล้วแต่พันธุ์มันด้วย
ก็หมอนทองนั่นแหละ ไม่แพงไม่แพง เมืองไทยไม่แพง อยู่นี่ค่าขนส่งไง เครื่องบินมันไม่วิ่งไง เข้าใจปะ
คือคนไทยกินทุเรียนนี่คือแพงแล้วนะ
ไม่แพงนะ ตอนแม่อยู่ลูกละ 1,000ลูกละ500ลูกละ1,000นั่น
ต้องรวย
อันนี้แม่สั่งให้ยายกินลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าหมอนทองนะ แค่400กว่าเอง เพราะว่าช่วงนี้จีนเขายังไม่รับไง เข้าใจป่ะ ของไทยปกติของไทยมันขาดตลาดทุกปีใช่ป่ะ เพราะว่าจีนเขามาเหมาไปอ่ะ พอมาเจอโควิดเนี้ย หยุดชะงัก ไม่แพงหรอกทุเรียนน่ะ ไม่แพงไม่แพงเหมือนทุกปี เข้าใจป่ะ
แต่ที่นี่แพง
อาจจะแพงอยู่แต่ไม่แพงเหมือนทุกปี
นี่แพง
โอ้อยู่นี่ค่าขนส่งเนาะยังมาติดอีกเครื่องบินไม่วิ่งอีก ขนาดพริกเขาขายโลละ16-17 ปอนด์นู่นน่ะ ปกติขายแค่10 11 12เอง มันก็ต้องเข้าใจเขาแล้วแหละ เขาก็รับมาแพง เครื่องบินยังไม่วิ่งเลย วิ่งเฉพาะไอ้บางสาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใกล้แล้วจ้าใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้านมั่ง เพราะเรามาไกลถึงชั่วโมงหนึ่ง เรามาไกลมาก มาหากินไกลพี่น้องมือเนี่ย ตรงนั้นมันคืออะไร ของศาสนาอะไรเจมส์รู้ป่ะ
ซิกซิกซิก
อิสลามป่ะ ซิกเหรอ
ถ้าบทไอ้สีฟ้าฟ้าเขียวๆอะไรนะ
อืม
ซิกคนรวย แขกรวย แต่แขกไม่รวยคงไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะ
เนี่ยสิพยายามถ้าได้เบิ่งนะจ๊ะให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่ายายสิถ่ายเห็นบ่เนาะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
In 1,000 feet, turn left, then turn right.
ใหญ่อีหลีจ้ะ ใหญ่จริงๆ เอาจ้าเดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้าแล้วจ้ะว่าเราสิเข้าไป ได้หยังแหน่เราสิไปหาซื้อเราสิได้หยังจังซี้เนาะแล้วจั่งใดรอเบิ่งอีกคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า